เรื่องน่าขำจริงๆเลยไอ้ลูกน้องเฮียเฉิน3 คนน่ะ
เฮ้ย
มันจะมาขโมยสูตร
อ๋อไอ้สามคนนั้นไง
มาแอบฟังฉันกับไอ้แพ้2 คนรู้กันขยิบตาเพื่อจะแกล้งมัน ต้มยำบ้าอะไรใส่พริกต้อง2 กำมือ
โอ้โห
ตะไคร้10 ต้น มะนาว20 ลูกไม่ต้องปอกเปลือก
โอ้โห
ใส่ไปทั้งอย่างนั้นแล้วคิดดูพริก2 กำมือพริกขี้หนูสวนน่ะ
บ้า
โอ้ยแล้วกินเข้าไปจะเป็นยังไงอย่าว่าแต่ขี้เลยแค่ตดก็แสบดากแล้ว
คุณพระช่วยป่าเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนาะ
จะเป็นยังไงอะป่านนี้ก็เอาพัดลมโกกตูดกันบานแล้ว
โอ๊ยสะใจ
หัวเราะอะไรกันจ้าเด็กๆ
หัวเราะไอ้ลูกน้องไอ้เฉินนะเด้
ไอ้วันนี้นะ แพะมีเอาอะไรมาให้รับประทานกันอีกแล้ว
อะไรเอ่ย
ให้ทาย
อะไรเอ่ย
ให้ทาย
ไข่นกกระทา
เอ๊ะไม่ใช่หรอก
บอกมาเลยดีกว่า
บอกเลยนะ เป็นอาหารอีสาน
อ้าวของชอบเลยพบชอบ
ไส้กรอกอีสานเว้ย
เปรี้ยว
วันนี้เราหยุดพักเรื่องต้มยำสักวันหนึ่งเพื่อที่จะสรรหาอาหารใหม่ๆให้กับลูกค้า อาหารอีสานจากท่าแร่
ท่าแร่
เพื่อนส่งมาให้โว้ย
มีไส้กรอกอีสาน
แย่
หมูหรือหมา
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิหมูเพื่อนรักกัน
หมูแน่นะ
หมูดิ
แต่ว่ามาจากท่าแร่
แสดงว่ารสชาติความอร่อยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะมาจากอีสานกินเลย
เดี๋ยวป่ามานะ แล้วเดี๋ยวว่ารสชาติเป็นไงบอกด้วย
ได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลยใจเย็นๆ
อะไรอ่ะ
เรื่องอาหารอีสานเนี่ยไม่มีใครเกินพบนี่นักชิมชิมมาแล้วทั่วประเทศ
จะชิมก่อนหรือตะกะ
ไม่ใช่ตะกะจะอธิบายการกินให้ดูไม่ใช่ว่าไปกินซีซัวไม่ได้มันต้องกินเป็นลำดับขั้นเข้าใจไหมนี่อย่างแรก จิ้มไส้กรอก
ทำไม่อยาก
ใส่ปากเนี่ย เคี้ยว
รสชาติเป็นไง
เคี้ยวให้มันแตกละเอียดพอแตกละเอียดปั๊บมันก็ยังออกมันๆอยู่มันๆอยู่
มันอยู่
มันเปรี้ยวๆเราก็ต้องมีเครื่องเคียง
เครื่องเคียงถูกต้อง
ก็ต้องเป็นถั่ว
ถั่
มันออกมัน
มันผสมกัน
ทีนี้เราก็ผักตามเข้าไป
ผักกะหล่ำเดือน
เริ่มกลมกล่อมแล้วตัดเลี่ยนหน่อยตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยน
พริก
โอ้โห ค่อยๆกินนะ กินเผ็ดนะเนี่ย
เข้ากันสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
อะไร
ขิงดอง
ขิงนี่มันเป็นของคู่กันกับไส้กรอก
มันจะเปรี้ยวมันกรึบๆในตัว
นี่พี่ภพรีบกินคนอื่นได้กินมั่ง
ไม่ต้องห่วง
แม่งบรรยายอยู่นั่นแหละ
ขิงแก่
อะไรนะ เย้สกปรก
กัดด้วยคอ
ก็บอกให้เอาขิงอ่อนๆกิ ไปหยิบแก่ๆป้า
มันเป็นยังไงวะคนที่ขี้หลงขี้ลืมจังเลยพักนี้
อะไรอะ
เดินหารอบบ้านในครัวก็ไม่มี
อะไร
มันจะอะไรซะอีกล่ะมีใครเห็นบ้างเนี่ย
เห็นอะไรอ่ะ
ฟันปลอม
ฟันปลอมไปจ้าอ่อนเปล่าใครที่เอาฟันปลอมมาวางไว้แถวนี้
มันหายไปไหนแล้วในครัวก็ไม่มีอ่ะ
เอาวางไว้ไหนไม่จำมันสมอง
หน้าเตาเลย
ใช่นี้ป่ะ
โอ้โห ขี้ขโมยนะมึงดิขี้ขโมยจังเลย ของก็ใช้อยู่ทุเรศโอ้โห มึงนี่ อยากจะตบ
มาล้างในแก้วกูด้วย
กูแล้วบอกกูบอก
ไส้กรอกใช้ได้ ขิงดองมึงปรับปรุงเลยนะ
ไอ้แพะอย่ามาจูบปากกูนะ
ขิงบูด ไม่ได้เหี้ยไม่เคย